โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนวันนี้นะคะ มาแถมอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเป็นคลิปที่จะรีวิวเกี่ยวกับตัวนี้เลยนี่ค่ะ เพิ่งไปได้มาจากวัตสันเช่นเดียวกันนะคะ เป็นราคาแลกซื้อสุดคุ้มนั่นเอง ขวดนี้นะขอบอกเลยว่าปริมาณสุทธิ 500 ml นะคะ แต่ราคาแลกซื้ออยู่ที่ 59 บาทเท่านั้นเองถูกมาก แล้วดูลวดลายซะก่อนนะคะ เป็นลายน้องหมาชิบะแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นของวัตสันเลยนะ น่ารักมากๆ เขาจะมีชื่อว่าวัตสัน Softening Body Lotion Rose Water Scented นะคะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวพร้อมกลิ่นดอกกุหลาบหอมละมุนเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ให้ผิวรู้สึกสดชื่นไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยบำรุงผิว เติมเต็มความชุ่มชื้นและปกป้องผิวจากความแห้งกร้าน ให้ผิวมีความเนียนนุ่มน่าสัมผัสเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะลูบไล้เช้าเย็นได้เลยนะคะ ให้ทั่วเรือนร่างของเรา แล้วเดี๋ยวจะมาห่อไปพร้อมๆกันเลย แกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นยังไงกลิ่นมันเป็นยังไงนะจ๊ะ มาดูกันเลย คุ้มมากๆเลยนะ จากราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าบาทเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อแลกซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะเหลือราคาแค่ 59 บาท ในปริมาณ 500 มิลลิลิตรนะคะ ถูกมากๆตัวหัวของเขานะคะ ก็ทำมาออกมาดีนะ เราต้องหมุนออกก่อน เพื่อจะเปิดให้หัวเขาปึ๊สขึ้นมาแบบนี้ สามารถที่จะบีบได้นะคะ แล้วก็ดูเนื้อกันดีกว่าค่ะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นลักษณะสีชมพูแบบนี้จ้ะ สีชมพูชมพูแบบนี้นะคะ แล้วกลิ่น อุ้ยเลอะจมูกเลยค่ะ <laughs> แล้วกลิ่นนะคะ ก็มีความหอมอ่อนๆเนาะ เป็นเหมือนแบบหอมแบบเนื้อกุหลาบ หอมกลิ่นกุหลาบเลย ใช่ค่ะ กลิ่นกุหลาบแบบชื่อเขาเลยนะคะ แล้วก็ทาไปเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทาที่ผิว อุ้ยหอมอะ หอมมากๆเลยอะ หอมใช้ได้เลยนะคะ กลิ่นหอมเลย แล้วก็ซึมซาบเร็วพอซึมซาบเร็วใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้หายไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ชอบกลิ่นนะคะ โดยรวมคือรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยดีนะ มันเป็นกลิ่นกุหลาบ เอาเป็นว่านะคะ ก็จะมาให้คะแนนแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัว Body Lotion ของวัตสันตัวนี้ที่ทำออกมานะคะคะแนนความคุ้มค่าก่อนนะคะ ก็คือให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ความคุ้มค่ามาก เพราะว่ามันได้แบบส่วนลดไงเหลือแค่ 59 บาท ในปริมาณ 500 มิลลิลิตร ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปที่จะให้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ packaging นั่นเอง เอาไป 10 เต็ม 10 เหมือนกันค่ะ ส่วนเนื้อโลชั่นนะคะ ก็กลิ่นหอมใช้ได้เนาะ โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าคะแนน 10 คะแนนนะคะ เอาไปเลยค่ะที่ 9 คะแนนค่ะ เพราะว่ารู้สึกชื่นชอบนะ รู้สึกชอบในกลิ่นเนาะ แล้วก็ความคุ้มค่าของมันนะคะ เต็ม 10 ก็ได้ 9 คะแนนค่ะสำหรับตัววัตสันบอดี้โลชั่นตัวนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ ในวัตสันมันเป็นสินค้าแลกซื้อของเขานะคะ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบวิธีการรีวิวสินค้าในช่องวราชาแนลนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งนะคะ ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องวราชาแนลค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย